สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมช่วงสามทุ่มยี่สิบกว่านาที <coughs> วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้กล้องของ Samsung Galaxy a ศูนย์ หก นะครับผม เพราะว่ามีอะไรแตกต่างไปจากรุ่น เอ่อเก่าๆกว่านี้นะครับผม ก็ไปที่กล้องเลยนะครับ พอมาที่กล้องปั๊บนะครับ มันมีฟังก์ชันอะไรให้เราดูบ้างนะครับผม ฟังก์ชันเอ่อข้างบนก็จะมีการตั้งค่าและแฟลชแล้วก็ จับเวลาถ่ายนะครับผม แล้วก็มีถ่ายภาพแบบไหนนะครับ อันนี้ สามจุดสี่ ไม่เต็มจอนะครับผม สามต่อสี่ เก้าต่อหก เต็มจอนะครับผม แล้วก็โฟน เต็มหน้าจอเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะปรับกันที่ เก้าต่อสิบหก นะครับผมเป็นมาตรฐานนะครับ ทีนี้เรามาดูสี่เหลี่ยมคางหมู สีเหลืองซ้อนกันนะครับ ก็จะมีอะไรมีฟิลเตอร์นะครับผม ฟิลเตอร์นี้ใช้สำหรับการตกแต่งนะครับ แต่ละฟิลเตอร์จะให้แสงสีที่คำนวณมาแตกต่างกัน เราไปกดดูตัวต่อไปอ๋อจะออกแดงดูนะครับผม มีฟิลเตอร์ให้ใช้ด้วยนะครับ ต้องการฟิลเตอร์แบบไหน มีขาวดำให้ใช้นะครับ นะครับผม อันนี้ผมใช้ฟิลเตอร์อันแรกนะครับ มาตรฐาน original นะครับ ทีนี้เรามาดูใบหน้านะครับผม ใบหน้านี้เป็นการปรับการ retouch นะครับ ให้หน้าสวย หน้าเนียน ได้ขนาดไหนเราไปปรับดูนะครับผม นะครับ น่าจะเรียบเนียนนะครับ แต่ก็ยังเห็น แต่ก็ดีขึ้นกว่าเก่ากว่าหน้าสดๆนะครับผม ปรับมาที่หน้าสี่ค่ามาตรฐานนะครับ ทีนี้ เราลองมาเปิด เปิดใช้ได้นะครับผม ทีนี้มาดูตัวแรกนะครับ ใช้ทำอะไรได้บ้าง ตัวแรกก็ เป็นการปรับฟิลเตอร์ ตัวที่สอง เป็นการปรับแสงสว่างนะครับ ตัวที่สาม เป็นการปรับค่ามาตรฐานนะครับผมเดิมๆนะครับ ตัวที่สี่ ลองเลื่อนดูนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับผม เป็นดวงตานะครับ ทีนี้มาดูข้างบนมีฟิลเตอร์ ปิดตัวนี้ก่อนนะครับ อ๋อ ใบหน้าใช้ได้อย่างเดียวนะครับผม ทีนี้เราลองมาดูตัวอื่นกันนะครับ ทีนี้เราลองมาดูข้างบนนะครับผม ข้างบนบอกว่า สิบสอง เมก ก็ดูมันรับได้ ห้าสิบ เมก นะครับผม ห้าสิบ เมกะพิกเซลนะครับ จะเห็นนะครับ ทีนี้เรามาดูภาพถ่ายบุคคล อันนี้เป็นการใช้โบเก้นะครับผม ถ่ายรูปหน้าชัดหลังละลายนะครับ ลองดูนะครับ จะช้าหน่อยนะครับ ดูที่รีโมทนะครับ ดูตามง่ามมือนะครับ รีโมทจะไม่ชัดแล้วนะครับผม เพราะว่ามันจะจับที่นิ้วมือของผมชัดเจน แล้วรีโมทข้างหลังก็จะไม่ชัดเจนนะครับ นี่มันซูมแบบโปเก้นะครับผม ทีนี้เรามาดูสามเหลี่ยมคางหมู เหมือนเดิมนะครับเรามาดูอื่นๆบ้างนะครับผม ส่วนรูปถ่ายกับวิดีโอเพื่อนๆคงคุ้นเคยกันแล้วนะครับผมว่าถ่ายยังไงนะครับผมจะมีแบบมือโปร แบบพาโนรามา แบบอาหารกลางคืน slow motion และ hyperlapse ด้วยนะครับ slow motion ส่วนใหญ่จะเป็นการ slow นะครับ ถ่าย slow motion นะครับ แล้วก็ถ่าย hyperlapse ถ่ายภาพความเร็วนะครับเรามาดูตรง slow motion ก่อน slow motion ดูนะครับ แตะไปที่ slow motion จะสโลว์ให้เห็นนะครับผม เป็นการมีฟังก์ชันนะคุ้มมากนะครับผมสำหรับ Samsung Galaxy a ศูนย์หก จะสโลว์ให้เห็นนะครับผม ลบเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวฟังก์ชันอื่นกันบ้างนะครับผม Hyperlapse นะครับ มีการจับภาพความเร็วนะครับผม ภาพที่ใช้ผมจะทำมือช้าๆนะครับ ตามปกตินะครับ วิธีใช้ Hyperlapse นะครับ ทีนี้เรามาดูว่ามันเป็นยังไงครับ Hyperlapse นี่จะเร็วมากครับผม ก็โอเคนะครับผม Hyperlapse แล้วเราลองมาดูกันถ่ายภาพแบบโบเก้นะครับผมแบบเซลฟี่โบเก้นะครับ เห็นหรือยังครับผม ถ้าเราถ่ายภาพโบเก้ข้างหลังจะละลายนะครับผม ส่วนภาพข้างหน้าจะชัดนะครับผม ข้างหลังจะเบลอนะครับผม เหมือนถ่ายได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมสำหรับ Samsung Galaxy a ศูนย์หก นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับดีมากนะครับผม แต่ว่าก็ใช้งานได้นะครับทีนี้เรามาดูว่า <coughs> เราเนี่ย มันจะมีฟังก์ชันนะครับผมสำหรับ Samsung Galaxy a ศูนย์ หก มันจะมีฟังก์ชัน การ ถ่ายรูป หรือการถ่ายวิดีโอเก็บไว้ในซิมการ์ดเลยนะครับ จะไปเก็บไว้ในซิมการ์ดเลยโดยไม่ต้องมาเก็บไว้ในที่ พื้นที่ข้อมูลภายในให้เต็มนะครับ ถ้าเรามีซิมเอ่อพูดผิดโทษที ถ้าเรามี เอส ดี card นะครับผม เอส ดี card นะครับ ถ้าเราใส่ เอส ดี card เราสามารถไปที่ตำแหน่งการจัดเก็บข้อมูล เลือกข้อมูล ที่เก็บอยู่ใน เอส ดี card นะครับ นี่มันจะขึ้นแล้วครับ เก็บข้อมูลใน เอส ดี card ในกรณีที่ เราอยากให้ เวลาล้างข้อมูล เวลาเรารีเซ็ตข้อมูลที่อยู่ใน เอส ดี card จะได้ไม่หายนะครับ ผมจะปรับกลับคืนที่เดิมนะครับ จะเก็บข้อมูลภายในนะครับ ส่วนอื่นๆก็บอกวิธี เอช ดี อาร์ อัตโนมัติออมี เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับผม จับรายละเอียดมากขึ้นในพื้นที่สว่างและมืดของภาพถ่ายนะครับ ดีมากเลย เปิดมากเปิดแล้วนะครับผม ประสิทธิภาพวิดีโอนะครับ ถ้าใครอยากเปิด ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับผม นะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม นะครับผมโอเค สวัสดีครับ